สวัสดีครับทุกคนอยู่กับเรา METAVERSE RESOLUTION กันอีกเช่นเคยนะครับผม เพื่อนๆทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าเราเนี่ยจะสามารถย้ายแคมเปญโฆษณาที่เรากำลังใช้งานอยู่ ไปยังอีกบัญชีโฆษณาหนึ่งได้หรือเปล่านะครับ หลายๆ คนก็น่าจะเคยสงสัยนะครับว่าเราเนี่ยจะสามารถย้ายแคมเปญโฆษณาที่เราใช้อยู่เนี่ยไปอีกบัญชีหนึ่งได้ไหมนะครับ ซึ่งผมก็เคยสงสัยนะครับมากๆด้วยนะครับว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงนะครับ ถึงจะย้ายแคมเปญโฆษณาของเราเนี่ยไปยังอีกบัญชีโฆษณาหนึ่งได้ โดยที่เราไม่ต้องแชร์บัญชีโฆษณาของเราไปให้อีกบัญชีหนึ่งเพื่อเป็นการใช้งานนะครับ หรือว่าบางคนนะครับก็งบประมาณไม่เพียงพอนะครับ ก็เลยอยากจะขึ้นโฆษณาที่เหมือนตัวที่กำลังใช้งานอยู่นะครับ เพื่อที่จะทำการเพิ่มงบประมาณในการยิงแอดนะครับ เพราะว่าบัญชีโฆษณาของ Facebook นะครับผมจะจำกัดงบประมาณรายวันของแต่ละคนไว้ไม่เท่ากันใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเราจะมาบอกนะครับผมวิธีนะครับในการโอนย้ายแคมเปญโฆษณานะครับ เพื่อให้ได้แคมเปญโฆษณาแบบตัวที่เรากำลังใช้งานอยู่เป๊ะๆนะครับ ผมบอกเลยว่าความเหมือนเนี่ย 90% เลยนะครับผมส่วนเรื่องของการนำส่งเนี่ยก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับทุกคนก่อนอื่นเนี่ยให้เราเข้ามาที่บัญชีโฆษณาของตัวเองนะครับ หรือว่า Facebook Ad Manager ของเรานะครับ โอเค พอเข้ามาแล้วเราก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับผมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมซึ่งของเพื่อนๆบางคนนะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้อัปเดตนะครับ แต่วิธีการใช้งานก็เหมือนกันนะครับ ซึ่งน่าจะ 80-90% แล้วมั้งครับที่ตอนนี้อัปเดตหน้าตา Facebook Ad Manager เนี่ยเป็นสีเขียวเข้มแบบนี้หมดแล้วนะครับผมฟังก์ชันการใช้งานก็เหมือนกันทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ ซึ่งไม่ได้สำคัญอะไรมาก โอเค อันดับแรกเลยนะครับ ให้เรานะครับเลือกนะครับแคมเปญที่เราต้องการ Copy หรือว่าต้องการโคลนนะครับ โอเค อันนี้นะครับผมก็จะมาเช็คข้อมูลก่อนนะครับ ผมว่าแคมเปญไหนที่ผมต้องการที่จะโคลนออกไปนะครับโอเค ผมก็จะเลือกเป็นเดือนนี้นะครับ โอเคเดือนนี้นะครับแคมเปญนี้ มีการส่งข้อความทั้งหมด 334 ครั้งนะครับผม การสนทนาก็เริ่มต้นที่ 14 บาทนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะถูกมากๆนะครับ เนี่ยผมอยากจะถ้าผมอยากจะได้ตัวนี้ทำยังไง อันดับแรกนะครับ ให้เราติ๊กนะครับ ติ๊กแคมเปญที่เราต้องการโคลนโฆษณานะครับ โอเค ติ๊กไป1ทีนะครับ แล้วให้เรามาดูตรงแถบเครื่องมือตรงนี้ครับ สร้างสร้างซ้ำแก้ไขการทดสอบ AB นี่นะครับ ให้มาดูปุ่มนี้ครับ หน้าจอที่มีรูปซ้ายขวาอยู่นี่ ส่งออกและนำเข้าข้อมูลการกำหนดค่าโฆษณานะครับ โอเค ให้เรากดที่นี่1ทีครับ แล้วก็เลือกที่เลือกไว้ครับ เพราะเราเลือกแคมเปญเดียวนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เราส่งออกเป็นไฟล์ Excel นะครับผม แล้วก็กด เลือกลบคอลัมน์ที่ว่างนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะไปอธิบายนะครับว่าคืออะไร โอเค แล้วก็ทำการส่งออกครับ เมื่อทุกคนนะครับทำการดาวน์โหลดไฟล์ Excel ชุดข้อมูลโฆษณาของตัวเองเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราทำการเปิด Google Sheet ครับ สำหรับใครที่ไม่มี Excel นะครับ ให้ใช้ Google Sheet นะครับ เพราะถือว่าสะดวกมากๆ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานก็เหมือนกันเลยนะครับ หรือว่าใครที่สะดวกใช้ Excel ก็ใช้ Excel ได้นะครับ โอเค ให้เราเปิด Google Sheet ขึ้นมาครับ แล้วทำการเพิ่ม Spreadsheet ใหม่นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้เรากด ไฟล์แล้วก็ อัปโหลดนะครับ ไฟล์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้เข้ามานะครับ โอเค เปิดนะครับ แล้วก็อัปโหลด แล้วก็เรียกดู หลังจากนั้นนะครับ เลือกไฟล์ที่เราโหลดมานี้นะครับ โอเค แล้วก็ กด Open ครับ หลังจากที่เราเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นหน้า ข้อมูลนะครับที่เยอะแยะมากมายเลย ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราจัด ไฟล์งานเนี่ยให้ดูง่ายขึ้นก่อนนะครับ เพราะว่าค่อนข้างกระจัดกระจายนะครับ ซึ่งหลังจากที่เรานะครับจัดเรียงข้อมูลเสร็จแล้วนะครับผมให้เราทำการลบคอลัมน์ที่เราจะไม่ใช้ออกไปนะครับ ซึ่งเพื่อนๆไม่ต้องไปตามหาเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการบอกให้นะครับว่ามีแคมเปญไหนมีคอลัมน์ไหนนะครับที่เราต้องลบบ้างนะครับผมโอเค อันดับแรกเลยนะครับผมให้เราเปิด ไฟล์ text อันนี้ขึ้นมา อันนี้คือผมได้ทำการ list ออกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าเราต้องลบคอลัมน์ไหนออกไปบ้างนะครับ โอเค คอลัมน์แรกเลยนะครับผม Campaign ID Campaign ID นะครับเราต้องลบเพราะว่าในแต่ละแคมเปญที่เราโคลนออกมาเนี่ย ID มันจะเปลี่ยนไปตลอดนะครับผมซึ่ง Campaign ID เนี่ย จะไม่เหมือนกันสักแคมเปญเดียวเลยนะครับ ถึงแม้จะโคลนจากแคมเปญเดียวกันในบัญชีโฆษณาเดียวกันเนี่ยแคมเปญเลขแคมเปญก็จะเปลี่ยนไปนะครับผมโอเค Campaign ID นะครับให้เรา Copy มานะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆนะครับ คิดว่าเอ้ย แล้วโอ้โห คอลัมน์เยอะขนาดนี้เราจะหายังไง โอเค เรามาดูกันครับ ง่ายๆเลยกด Ctrl F ครับ ที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็กด Ctrl V เราก็จะเจอนะครับเขียวๆอย่างนี้ แล้วก็ให้เราทำการเลือกแถวแรกนี้ครับ แล้วก็ติ๊ก แล้วก็เลือกกด Ctrl นะครับ แล้วก็ กดที่ตัว Campaign ID นะครับ ให้เหลือแค่หัวของคอลัมน์นะครับ แล้วก็ส่วนข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเราจะลบออกครับ แล้วก็ทำการ delete ทิ้งไปเลย ต่อไปนะครับก็คือ Ad Set ID ซึ่งอันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ ก็คือชุดแคมเปญโฆษณา ชุดแคมเปญโฆษณาก็จะไม่เหมือนกันอีกเช่นเคยนะครับผม เพราะว่าเมื่อ ID ของแคมเปญโฆษณาเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ ชุดแคมเปญชุดข้อมูลของแคมเปญโฆษณามันก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันนะครับผมชุด ID ของมันนะครับ โอเค ให้เรา Copy มานะครับ แล้วก็กดวาง โอเค Ad Set ID จะอยู่ตรงนี้ ให้เรากดเหมือนเดิมเลยครับ กดเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดเอาแค่ Ad Set ID ออกนะครับ แล้วก็ delete นี่นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบคอลัมน์ที่ผมกำหนดให้นะครับ โอเค ad ต่อไปก็เป็น Ad ID นะครับ โอเค มาละ จากนั้นเราก็เลือกทั้งหมดเลย แล้วก็กดเอา Ad ID ออก แล้วก็ลบ ต่อไปเป็น Ad Set Time Start ก็คือเวลาที่ ad เริ่มนะครับ เวลาที่ ad เริ่ม นี่เราก็วาง Ad Set Time Start อยู่นี่นะครับ เวลาการเริ่มของโฆษณา ต่อไปเป็น Ad Set Run Status นะครับ ก็คือสถานะการรัน สถานะการทำงานของโฆษณานะครับ โอเค เรากดแล้วก็กดวางนะครับ แล้วก็ลบ โอเค อยู่นี่ โอเค อันนี้เราก็ลบทิ้งนะครับ ต่อไปเป็นอันสุดท้ายนะครับ Additional Custom Tracking Spec นะครับอันสุดท้ายนะครับผม ให้ก๊อปมาแล้วก็มาวางนะครับ แล้วก็กดเลือกนะครับ เจอละถ้าเราเจอแล้ว กดเลือกทั้งหมดครับเดี๋ยวไม่เห็น กดเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดเอาแค่หัวออกแล้วก็ลบทิ้ง โอเค แล้วนะครับ เมื่อเราทำการลบข้อมูลที่กำหนดให้ทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรานะครับมาเช็คความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามีตรงไหนผิดพลาดไหมนะครับ หรือว่ามีที่ยังลบไม่หมดไหมนะครับผม โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับ จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับผม ผมตั้งง่ายๆเลย GG1 โอเค แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์นะครับ เป็นไฟล์ Excel โอเคครับ เมื่อเราดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับวิธีในการนำแคมเปญโฆษณาออกมาเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ซึ่งเราได้ทำการ Copy โฆษณาทุกอย่างในช่วงเวลานั้นออกมาหมดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมจะเป็นวิธีการนำเข้าแคมเปญโฆษณาที่เราได้ดาวน์โหลดไว้แล้วก็ได้แก้ไขไปเมื่อกี้นะครับผม ให้เราเปิดบัญชีที่เราต้องการจะนำแคมเปญโฆษณาเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นบัญชีใหม่เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นบัญชีโฆษณาใหม่เลยนะครับ ที่เราจะทำการเพิ่มแคมเปญโฆษณาเข้าไปนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เปิดตัวจัดการโฆษณาขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดดูเพิ่มเติมตรงนี้ครับ กดดูเพิ่มเติม แล้วก็นำเข้าโฆษณาเป็นกลุ่ม ตรงนี้แหละครับ แล้วก็ให้เรากดนำเข้าโฆษณาเป็นกลุ่มเลยครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกเป็นข้อความหรือไฟล์ Excel นะครับ ตรงนี้มันจะมีคัดลอกระวังนะครับ หรือว่าข้อความหรือไฟล์ Excel นะครับ โอเค แล้วก็ให้เราเลือกไฟล์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเปิดไฟล์ที่เราได้ดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ เป็น GGG1 นี้นะครับ ไฟล์ข้อมูลที่เราได้ทำการแก้ไขแล้วก็บันทึกเสร็จแล้วนะครับ ผมให้เราเปิดเข้ามาเลยครับ เสร็จแล้วให้เราทำการนำเข้าครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ระบบกำลังประมวลผล โอเคครับ นี่นะครับ เท่านี้นะครับ การนำเข้าแคมเปญโฆษณาก็จะเสร็จแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆนะครับ ลบคอลัมน์ไม่หมดนะครับ ตามที่ผมบอกเนี่ย มันจะมีปัญหาอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมีไฟล์ที่จะขึ้นมาว่าถูกบล็อกนะครับว่าเป็นมาจากคอลัมน์ไหนนะครับ เราก็ต้องไปลบคอลัมน์นั้นๆนะครับ ถ้ามีเตือนขึ้นมา โอเคครับ เราก็ต้องไปลบแล้วก็ทำการบันทึกใหม่นะครับ เพื่อที่จะได้นำเข้าไฟล์โฆษณาของเราได้นะครับผม โอเค เรากลับไปที่แคมเปญโฆษณาเมื่อกี้นะครับ โอเค เมื่อเรานำเข้าเสร็จแล้วเนี่ย เรามาเช็คดูครับว่าสิ่งที่มันโคลนออกมาเนี่ย หรือว่าย้ายมาเนี่ย มีอะไรบ้าง ไปดูตั้งแต่แคมเปญโฆษณาเลยนะครับผม สิ่งที่มันโคลนมาได้นะครับ ก็คือ 1 ชื่อโฆษณาครับ มันจะมาทั้งชื่อโฆษณา แล้วก็วัตถุประสงค์นะครับ งบประมาณ อันนี้คืออย่างแรกนะครับ แคมเปญนะครับ มันจะมาตามที่เราตั้งค่าไว้จากแคมเปญโฆษณาเก่าทุกอย่างเลยนะครับ โอเค แล้วเรามาดูที่ชุดข้อมูลนะครับ ชุดข้อมูลนะครับผม ชุดข้อมูลโฆษณา ไปทางเป็นข้อความ เพจ ประเทศไทย ตำแหน่งการจัดวาง แล้วก็อายุนะครับมาแบบเราไม่ต้องเซตเลยนะครับผม แล้วก็กลุ่มเป้าหมายดูสิครับ เราจะใส่ไปแค่ไหนนะครับ ถึงแม้เราจะใส่เยอะขนาดไหน มันก็ยังจะมาให้เรานะครับ ก็คือมันจะมาทั้งรุ่นเลย แล้วก็ตำแหน่งการจัดวางอะไรพวกนี้มันก็จะมาตามที่เราอันนี้ไว้ทุกอย่างนะครับ มาดูกันที่ตัวโฆษณาครับ นี่ครับ นี่ครับ มาแบบนี้เลยทุกคน เราก็เลือกตัวโฆษณาได้เลยว่าเราจะเอาตัวไหนนะครับ เนี่ยครับ ซึ่งความละเอียดในการโคลนแคมเปญของมันเนี่ย บอกได้เลยว่าเราถึงเราจะมีชุดข้อมูลโฆษณาขนาดไหนเนี่ย มันก็จะมาตามที่เราได้เซตไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ดูครับ โอเค มันมาทั้งหมดเหมือนกันดู ก็คือมาเหมือนกันหมดเลยครับเหมือนกับที่เราเคยเซตไว้จากแคมเปญก่อนหน้านะครับ เหลือแค่เรามาเลือกโฆษณาว่าเราจะเลือกโฆษณาตัวไหนในการยิงแค่นั้นเลยนะครับผม ซึ่งข้อควรระวังของการที่เราจะย้ายแคมเปญโฆษณามาที่บัญชีใหม่นะครับ เรานะครับต้องเพิ่มเพจที่เราใช้ในการยิงโฆษณากับบัญชีเก่าเนี่ยมาไว้ที่บัญชีใหม่ด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยนะครับมันจะขึ้น Error แบบนี้ ซึ่งผมแนะนำนะครับว่าให้เพิ่มเพจเข้ามาก่อนนะครับผมแล้วก็ทำการโคลนแคมเปญโฆษณานะครับโคลนแคมเปญโฆษณาแล้วก็ค่อยนำเข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยจะไม่มีปัญหาในการโคลนแคมเปญตรงนี้นะครับผมซึ่งถ้าเราโคลนแคมเปญแบบนี้เสร็จเนี่ยให้เราตั้งค่าเสร็จสรรพเหลือแค่กดเผยแพร่เท่านั้นนะครับ <laughs> เพิ่มบัตรแล้วก็กดเผยแพร่แค่นั้นเลยโอเคนะครับ ซึ่งวิธีการโอนย้ายแคมเปญโฆษณานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่สงสัยตรงไหนเนี่ยก็สอบถามมาได้นะครับที่ Line Official ของ Metaverse นะครับผมหรือว่าจะเข้ามาอ่านบทความตรงนี้ก็ได้นะครับผม ตรงนี้เราก็ได้ปล่อยบทความไปก่อนที่เราจะปล่อยคลิปนะครับ <laughs> โอเค เพราะบทความเราจะเปิดให้อ่านก่อนนะครับ โอเค เนี่ยครับก็รายละเอียดทุกอย่างนะครับ ก็จะเหมือนกันกับใน คลิปที่เราได้สอนไปนะครับโอเค หรือว่าถ้าเพื่อนๆนะครับมีปัญหานะครับมีปัญหาในการยิงโฆษณาติดปัญหาเรื่องบัญชีต่างๆนะครับ ให้เราเข้ามาดูที่ METAVERSE RESOLUTION ได้นะครับผมในนี้นะครับเรารวบรวมวิธีการแก้ปัญหา หรือว่าเป็นการอัปเดตของ Facebook หรือว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับผมว่ามีการแก้ไขยังไงนะครับอย่างอันนี้ก็ Messenger นะครับปักตะกร้าได้แล้ว อย่างว่าบัตรแบบไหนนะครับใช้ในการยิง ad โฆษณา Facebook ได้ดีที่สุดนะครับผมวิธีการเช็คอายุ ID อย่างนี้นะครับทุกคนก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับว่าทุกคนยังมีปัญหาในส่วนไหนนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามีบทความเนี่ยเยอะมากนะครับ ทั้งปัญหาเก่าปัญหาใหม่นะครับผมรวมถึงเทคนิคต่างๆนะครับ ที่เราต้องใช้ในการยิง ad เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาค้นหาแล้วก็อ่านได้นะครับ ซึ่งบทความฟรีครับผมบอกเลยว่าเราแก้ปัญหาให้ฟรีนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาอ่านกันได้นะครับ หรือว่าถ้าใครที่ยังอ่านแล้วยังไม่เข้าใจเนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะทักเข้ามานะครับ สอบถามได้ที่ METAVERSE RESOLUTION นะครับผมที่ Line OA ของเรานะครับผมติดต่อผ่าน Line OA ได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับลิงก์อยู่ตรงนี้ครับ Line OA ได้เลย หรือว่าถ้าใครอยากได้เทคนิคในการยิง ad แบบเทพๆนะครับ เราก็มีบทความพรีเมียมนะครับผมเพื่อนๆสามารถเข้ามาสมัครสมาชิกเป็นรายบทความหรือว่าจะเป็นรายปีก็ได้นะครับ ซึ่งรายปีเนี่ยบอกว่าคุ้มมากนะครับ แค่ 1,999 บาทเนี่ยแต่เพื่อนๆสามารถอ่านได้ทุกบทความของบทความพรีเมียมของเรานะครับผมซึ่งบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเป็นเทคนิคที่ไม่มีสอนในการยิง ad ทั่วๆไปนะครับ 1,999 บาทนี่คือไม่แพงเลยนะครับผมโอเค นี่นะครับ มีบทความให้อ่านมากมายเลยนะครับ รวมถึงเทคนิคต่างๆนะครับ ทั้งฟรีแล้วก็พรีเมียมนะครับผมโอเคนะครับ วันนี้ทาง Metaverse ของเราก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าเราจะมาอัปเดตข้อมูลของอะไร แล้วก็มีเทคนิคอะไรจะมาแนะนำเพื่อนๆอีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ พบกันใหม่นะครับ